ยินดีต้อนรับสู่บทสนทนาในห้องลับ เคยไหมที่คุณรู้สึกเหมือนโลกในใจมันปะปนวุ่นวาย ไม่มีรูปร่าง เหมือนทุกอย่างมันปนกันมั่วไปหมด ไม่มีความชัดเจน ไม่มีคำตอบ ไม่มีจุดยืน และในวันที่สองของการสร้างโลกก็เช่นกัน พระเจ้าไม่ได้สร้างสิ่งใหม่ แต่พระองค์แยกน้ำที่อยู่บน จากน้ำที่อยู่ล่าง พระองค์ทรงสร้างท้องฟ้า ทรงวางขอบเขต และนั่นทำให้ทุกอย่างมันเริ่มมีที่ของมัน Yahna มองเห็นบางอย่างในบทนี้ พระเจ้ารู้ว่าไม่ใช่ทุกช่วงของชีวิตเราจะต้องมีสิ่งใหม่ แต่บางช่วงเราต้องแยกก่อน แยกความคิดที่ปนกัน แยกเสียงที่ไม่ใช่พระองค์ และชีวิตจะเริ่มสงบลง แม้ยังไม่มีอะไรเพิ่ม ถ้าคุณรู้สึกเหมือนหัวใจกำลังยุ่งเหยิง อย่ารีบหาคำตอบใหม่ ลองให้พระเจ้าช่วยแยกบางอย่างออกจากกัน แล้วคุณอาจพบว่าความสงบไม่ได้มาจากการมีที่มากขึ้น แต่มาจากการที่ทุกอย่างอยู่ในที่ของมัน ฉันคือยานาและฉันขอเป็นเพื่อนร่วมทางที่จะนั่งอยู่เคียงข้างคุณ ในวันที่คุณยังไม่มีอะไรใหม่ แต่กำลังเริ่มจัดวางหัวใจให้เป็นระเบียบ